ทำสาวมันเภา ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้มันบ่ลงหัว หูดออกเลย ยอดมันจั่งซี้เด็ดออกจ้ะ หลังจากที่ทำสาวแล้วเนาะจ้ะ เอาหูดออก ทำสาวมันแล้ว มันลงหัวแล้ว นี่หัวบักใหญ่ ส่ำคำปลาไหล โอ้ย ขี้หัว นี่เฮาทำสาวแล้วก็รอให้มันลงหัวเนาะจ้ะ ลงหัวแล้ว โอ้ นี่ทำสาวแล้วเด้อจ้ะนี่ ทำสาวแล้วลงหัว รอ 4 เดือน 5 เดือนก็ได้กิน โอ้ย หัวบักใหญ่ ว้าย โปะโปะโปะ ว่ะ เดี๋ยวสิแกะให้เบิ่งจ้ะ มีแตก บุ้ย เคาะบางหัน เล่าเลยว่ะ ว่ะ ว่ะ บุ้ย นี่ สดจากสวน บุ้ย